สวัสดีครับพบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง พี่เชื่อผมสิแล้วจะดีเอง โดยคุณจ๊อบ ล้อแม็กซิ่งครับได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official ซึ่งใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้ก็ลองไปรับฟังได้ที่คลิปต้นฉบับที่ช่อง The Ghost เลยนะครับตามชื่อเรื่องนี้เลยเพราะว่าเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นการสรุปประเด็นสำคัญจากเรื่องเล่านี้ ซึ่งเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่จะต้องพูดเนื้อหาบางส่วนแต่ถ้าใครไม่คิดมากและชอบฟังคร่าวๆก่อนก็ไปรับฟังกันได้เลย โดยเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับทีมงานอีเวนต์ขณะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดโดยคุณจ๊อบ ล้อแม็กซิ่งได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมงานใหม่ที่มีสัมผัสพิเศษสามารถรับรู้ถึงวิญญาณในโรงแรมที่พวกเขาเข้าพักได้ ทีมงานต้องเผชิญกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในหลาย โรงแรมนะและเพื่อนร่วมงานดังกล่าวก็ได้สื่อสารกับวิญญาณเหล่านั้นรวมถึงแนะนำให้ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พวกเขาเหตุการณ์เหล่านี้ก็สร้างความประหลาดใจให้แล้วก็ความหวาดกลัวให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ซึ่ง ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับว่าที่ เรื่องนี้ มีความน่าสนใจประเด็นความน่าสนใจอย่างไร โดยความน่าสนใจอย่างแรกก็พูดถึงเรื่องของ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริงในสถานที่คุ้นเคย เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นในโรงแรมและก็รีสอร์ทซึ่งเป็นสถานที่ที่คนทั่วไปอาจเคยเข้าพักและทำให้ผู้ฟังรู้สึกใกล้ชิดและจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวเหล่านี้ได้ง่าย การที่เหตุการณ์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่โรงแรมเดียวแต่เกิดขึ้นในหลายสถานที่ที่ทีมงานไปทำงานก็ทำให้เห็นว่าปรากฏการณ์เหล่านี้ติดตามบุคคลที่มีสัมผัสพิเศษไปด้วย ต่อไปประเด็นความน่าสนใจอย่างที่สองนั่นก็คือเรื่องของ ตัวละครที่มีสัมผัสพิเศษซึ่งในเรื่องนี้ก็คือน้องแซมนั่นเองแล้ววิธีการรับมือกับสิ่งที่มองไม่เห็น น้องแซมเองครับมีความสามารถในการรับรู้ถึงวิญญาณและก็มีการพูดคุยต่อรองหรือแม้กระทั่งทำพิธีบางอย่างเพื่อขออนุญาตเข้าพักหรือช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้น การกระทำที่แปลกประหลาดของน้องแซม เช่น การเคาะประตู การวางเหรียญ การพูดคุยกับห้องน้ำและตู้เสื้อผ้า ก็สร้างความสงสัยและความน่าติดตามให้กับเรื่องราว ปฏิกิริยาที่หลากหลายของตัวละครอื่นๆ ก็เป็นหนึ่งในความน่าสนใจ เพราะว่าสมาชิกในทีมและคนแต่ละคนนะครับ มีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ความสงสัย ความกลัวไปจนถึงความไม่เชื่อในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติด้วยตนเอง โดยเฉพาะพี่ไก่ ซึ่งเป็นรูมเมทของน้องแซม ก็ได้เห็นและก็ได้ยินเหตุการณ์ประหลาดต่างๆอย่างใกล้ชิด ทำให้เกิดความหวาดกลัวและก็เชื่อในสิ่งที่น้องแซมทำมากขึ้น ส่วนทีมงานใหม่ที่ไม่เชื่อในตอนแรก ก็ต้องเจอกับประสบการณ์หลอนจนต้องมาขอนอนรวมกับน้องแซม ต่อไปความน่าสนใจข้อต่อไปนะครับ นั่นก็พูดถึงเรื่องของความเชื่อมโยงระหว่างปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติกับความสำเร็จของงาน เรื่องราว เล่าว่าหลังจากที่น้องแซมทำพิธีแล้วก็ใส่บาตรให้วิญญาณไปแล้ว ก็ปรากฏว่ายอดขายของงานอีเวนต์นั้นน่ะกลับเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งนี้สร้างความสงสัยและก็ความเชื่อให้กับพี่เอและคนอื่นๆ ว่าการกระทำของน้องแซมอาจมีผลต่อความราบรื่นของงานจริงๆ ต่อไปประเด็นความน่าสนใจข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การเปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังของสถานที่จากบุคคลที่3 หรือนั่นก็คือหลวงพ่อนั่นเอง ซึ่งในตอนท้ายของเรื่อง หลวงพ่อที่วัดใกล้กับบังกะโลนั้นก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาที่น่าสะพรึงกลัวของห้องพักบางห้อง ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ทีมงานเจอ การเปิดเผยนี้ก็ช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจถึงสาเหตุที่วิญญาณเหล่านั้นยังคงอยู่ที่สถานที่นั้น และทำไมห้องบางห้องถึงมีความแรงกว่าห้องอื่น ข้อมูลจากหลวงพ่อก็มีความน่าเชื่อถือและก็ช่วยคลี่คลายความสงสัยต่างๆในเรื่องอีกด้วยอีกความน่าสนใจนึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การดำเนินเรื่องที่ค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นเนี่ยเรื่องราวเริ่มต้นจากความสงสัยในพฤติกรรมแปลกๆของน้องแซม ไปสู่การเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละสถานที่ที่ไปพักนะ การเล่าเรื่องที่มีรายละเอียดและก็บทสนทนาที่ชวนติดตามก็ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆโดยบทสรุปเรื่องนี้แล้วก็มีทั้งความน่ากลัวและความเข้าใจ แม้ว่าเรื่องราวนี้จะเต็มไปด้วยความน่ากลัว แต่บทสรุปก็คือให้ข้อคิดเกี่ยวกับ การอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็น โดยเน้นว่าการไม่ไปรบกวนหรือแสดงความท้าทายอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุด นอกจากนี้การที่น้องแซมต้องออกจากงานไปเนื่องจากอาการป่วยหนัก ก็เป็นบทสรุปที่ชวนให้คิดถึงผลกระทบของการมีสัมผัสพิเศษต่อสุขภาพของบุคคลนั้น ซึ่งโดยรวมแล้วความน่าสนใจเรื่องนี้ก็อยู่ที่การผสมผสานระหว่างประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่น่าขนลุก พฤติกรรมที่น่าสงสัยของบุคคลที่มีสัมผัสพิเศษ ปฏิกิริยาที่สมจริงของคนธรรมดา แล้วก็การไขปริศนาเบื้องหลัง เหตุการณ์จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ก็ทำให้เรื่องราวนี้ มันน่าติดตามแล้วก็สร้างความรู้สึกหลากหลายให้กับผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญแง่คิดที่สามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ โดยประเด็นสำคัญอย่างแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของความแตกต่าง ในสัมผัสเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าแต่ละบุคคลมีสัมผัสและความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน น้องแซมมีความสามารถพิเศษในการรับรู้และก็สื่อสารกับวิญญาณ ในขณะที่คนอื่นเช่นพี่ไก่และก็ทีมงานใหม่เริ่มจากความสงสัยหรือไม่เชื่อ แต่ในที่สุดก็ต้องเผชิญกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติด้วยตนเองจนเกิดความเชื่อถือนั่นเอง ต่อไปประเด็นที่2นั่นก็คือเรื่องของผลของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น การกระทำของน้องแซม เช่นการเคาะประตูขออนุญาต การวางเหรียญและการพูดคุยกับวิญญาณ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการกระตุ้นหรือเปิดเผยการปรากฏตัวของวิญญาณให้คนอื่นในทีมได้สัมผัสกัน ในขณะที่ก่อนหน้านั้น ทีมงานอาจจะไม่เคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ในการเข้าพักโรงแรมเดียวกัน แต่สิ่งนี้แหละครับก็ชี้ให้เห็นว่าการเข้าไปสื่อสารหรือแสดงความเคารพต่อวิญญาณ ก็อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่ทั้งน่ากลัวและก็น่าสนใจ ต่อไปประเด็นต่อไปก็พูดถึงเรื่องของอิทธิพลของความเชื่อและความไม่เชื่อ ปฏิกิริยาของทีมงานต่อต้านต่อเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ แล้วก็ได้รับอิทธิพลอย่างมากจากความเชื่อส่วนบุคคล ทีมงานใหม่ที่ไม่เชื่อในตอนแรกก็กลับต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่รุนแรง ต้องขอนอนรวมกับน้องแซม ในขณะที่พี่ไก่เริ่มเชื่อมากขึ้นก็ยังคงความหวาดกลัว แต่ก็ยอมนอนร่วมห้องเดียวกับน้องแซม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมงานที่ลบหลู่โดยการพูดท้าทายวิญญาณ และการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม ก็แสดงเห็นถึงความเคารพ และก็อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ที่ไม่ดี ต่อไปประเด็นต่อไปก็พูดถึงเรื่องข้องความสำคัญ ของประวัติความเป็นมาของสถานที่ ข้อมูลจากหลวงพ่อเกี่ยวกับประวัติของบังกะโลก็เผยให้เห็นถึงสาเหตุที่วิญญาณยังคงอยู่ในสถานที่นั้น และก็ความรุนแรงของแต่ละห้องพัก เหตุการณ์สำคัญ เหตุการณ์ฆาตกรรมและการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในห้องต่างๆนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานที่นั้นมีความแรงและก็มีวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ช่วยให้เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่ทีมงานได้พบเจอนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวการขยี้ประเด็นกับเรื่องพี่เชื่อผมสิแล้วจะดีเองนะครับ ซึ่งคุณจ๊อบของจ๊อบล้อแม็กซิ่งได้เล่าไว้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจแล้วรับฟังมาจนถึงคลิปนี้ สุดท้ายนี้แล้วขอขอบคุณทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ